หนุ่มกะลาแย่แล้ว สามีตัวจริงกิ๊กสาวเคลื่อนไหวแล้วสำหรับเรื่องราวของนักร้องหนุ่มกะลา ที่ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้ กับเรื่องราวของสาวคนสนิทเป็นแม่ค้าแบรนด์ดัง ล่าสุดสำนักข่าวดังได้เผยว่า สามีชื่อว่านายตอเต่า อยู่กินกับหญิงคนนี้มาประมาณ แปดถึงสิบ ปี โดยอาศัยอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงมาโดยตลอด ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ โดยฝ่ายชายทำอาชีพเพาะเลี้ยงไก่ขาย ช่วยภรรยาแพ็คของที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยาตามปกติ ไปไหนมาไหนด้วยกัน ฝ่ายชายก็ไม่เคยมาปรึกษาว่ามีปัญหาอะไรกัน แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เชื่อว่าที่ผ่านมาสามีไม่น่าจะรู้ว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยแอบไปคบหากับนักร้องหนุ่ม แต่ว่าตอนนี้คิดว่าคงจะรู้แล้ว จากกระแสในโลกโซเชียล เรียกได้ว่าหลังจากที่จูนภรรยาของหนุ่มกะลา จะฟ้องมือที่ สามสิบ ล้าน ต่อมาก็มีข่าวว่ามือที่สามของหนุ่มกะลา มีสามีแล้วก็มีลูกอยู่แล้วด้วย และนอกจากนี้เนี่ยก็มีแว่วๆมาว่าผู้ชายฝั่งมือที่สามเตรียมฟ้องหนุ่มกะลาด้วยข้อหาเดียวกัน เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนก็ต้องรอหมายฟ้องจากทนายก่อน